体中で確かめたい。
คิโดชินจินักข่าวจากโอเรจนอลได้ไปยังที่เกิดเหตุที่สถานที่แห่งหนึ่งแล้วก็ได้พบกับตลับการ์ดแปลกๆด้วยความอยากรู้อยากเห็นครับชินจิได้เก็บมันขึ้นมาแต่ว่าหลังจากนั้นเรื่องแปลกๆก็ได้เริ่มเกิดขึ้นเขาเริ่มถูกตามล่าโดยมังกรยักษ์สีแดงโดยที่เขาไม่รู้เลยว่ามันมาจากไหนชินจิได้เจอกับอาคิยามะเรนที่สามารถแปลงร่างเป็นมาสไรเดอร์และเข้าไปต่อสู้ในโลกกระจกได้ด้วยชินจิได้รู้เรื่องราวการต่อสู้ของไรเดอร์จากคันซากิยูอิเรนพยายามบอกให้ชินจิลืมเรื่องราวทั้งหมดนี้ซะแต่ว่าก็ว่าใครมันจะไปลืมได้ง่ายขนาดนั้นได้เห็นเรื่องที่มันใหญ่โตขนาดนี้ชินจิเริ่มเห็นผู้คนถูกทำร้ายโดยปีศาจจากในกระจกหรือที่ในเรื่องจะเรียกกันว่า Mirror World หลายๆคนเจ็บปวดจากการสูญเสียคนสำคัญชินจิจึงตัดสินใจที่จะเข้าร่วมการต่อสู้ครั้งนี้เพื่อปกป้องทุกคนเท่าที่ตัวเขาจะทำได้โดยการทำสัญญากับมังกรสีแดงและกลายเป็นมาสไรเดอร์ริวคิโดยที่ตัวเขาไม่ได้รู้เลยว่าการต่อสู้ในครั้งนี้มันจะมีแต่ความเจ็บปวดรอเขาอยู่
คาเมนไรเดอร์ริวคินะครับหรือว่าคิโดชินจิเป้าหมายในการเป็นไรเดอร์นะครับผมคือหยุดการต่อสู้ของไรเดอร์แล้วก็ปกป้องมนุษย์จากเหล่า Mirror Monster ใน Mirror World นะฮะ
คุณเลโกะหนีแล้ว เยอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ฮะเฮ้ย เฮ้ยนี่มันอะไรกันเนี่ย ฮะ เฮ้ย ฮะตรงสือกลับด้านหมดเลยอะ เฮ้ย เออเฮ้ยเป็นไปไม่ได้อะตัวอะไรเนี่ย ตัวผมนั่นนะ ถ้าไม่ได้ลุยให้ถึงที่สุดแล้วก็ ก็ไม่มีวันเลิกลาหรอก
ใช้การ์ด contact นี่ ติดต่อกับมังกรตัวนั้น
แปลงร่าง แปลงร่าง เฮ้ย ฮะ แปลงร่าง เฮ้ย เฮ้ย แปลงร่าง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  เฮ้ย เฮ้ย แปลงร่าง ไปเลย เฮ้ย แปลงร่าง โอ้ย อ๋อแปลงร่าง อ๋อ อะ เทสกะ แปลงร่าง ในที่สุด มันก็ต้องเป็นแบบนี้เหรอ แปลงร่าง แปลงร่าง ไป แปลงร่าง ไป แปลงร่าง แปลงร่าง เฮ้ย ฮะ แปลงร่าง เฮ้ย ไป เอ้า แปลงร่าง ยังไงฉันก็จะเอาคุณยูอีขึ้นมาให้ได้ แปลงร่าง ไป แปลงร่าง
แปลงร่าง เอาแล้วนะ ไม่อาจ จะกลับออกไปได้อีก ตราบใดที่ไม่กลายเป็นไรเดอร์
ไรเดอร์
นาย ใช้มันซะ โจมตีศัตรูสิ
あ、あれ、
ライドシュートないよ。おかしいな。まあ、いっか。
ฉันน่ะ
の中どこへ流されるの。僕の正体を突き止めろ。たった一度与えられた命はチャンスだから自信を心の旅を進んでゆく。
จะจัดการทีเดียวเลย
殴りかかる悲しみさえ全身で打ちのめるだろう。この胸によみがえる愛の力。
体が覚えてる。俺は前にも変身したことがある。ゲームは終わりだ。